ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมาก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมทางฮอตโชว์ครับผมรายการที่จะทำให้คุณสุขภาพดีโดยการทานอาหารที่เป็นยานะครับผมดีกว่าต้องทานยาเป็นอาหารครับและผมอยู่กับอาจารย์โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แน่นอนสำหรับในเรื่องของอาหารเป็นยา
ครับ
ต้องถามอาจารย์สักนิดหนึ่งวันนี้จะนำเสนอในเรื่องของแก้ปัญหาเรื่องอะไร
อะไรแก้ปัญหาเรื่องอะไร
ใช่
วันนี้เกี่ยวกับเรื่องของอุ๊ยมีคนถามพวกอะไรนะเมาค้าง
เมาค้าง
ใกล้ๆแถวๆเนี้ยบอกว่าเอ้ยเมาค้าง
แฮง
แฮง
ดื่มเยอะ
ดื่มเยอะ
แล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยภาพตัดตื่นมาอีกวันนึงก็ยังปวดหัวอยู่อาจารย์
ไม่รู้เรื่องเลย ครับผม
ต้องทำยังไงครับ
นะครับใช้ตัวนี้ครับผม
ตัวนี้ช่วยได้เลยนะอาจารย์
ตัวนี้ช่วยได้ครับ
เราจะมาทำอะไรครับแตงโม
แตงโมครับผมแตงโมวันนี้นะครับแตงโมเนี่ยมันมีฤทธิ์และสรรพคุณก็คือเป็นยาเย็นอันที่หนึ่งก่อนนี่คือแตงโมนะแตงโมแล้วแตงโมมีหลายพันธุ์ไม่พูดถึงพันแล้วกันนะผม
มีสีแดงสีเหลือง
มีสีแดงสีเหลือง
แต่ส่วนใหญ่ก็จะนิยมทานสีแดงแหละ
ใช่ครับผม
ครับผม
แล้วในสีแดงเนี่ยไอสารสีแดงของเขาเนี่ยมันก็คือสารเหมือนมะเขือเทศ
อ๋อ
เราเรียกว่าสารไลโคปีนนะไอสีแดงๆมันเนี่ยมันเหมือนมะเขือเทศเนาะ
ครับ
ซึ่งสารสีพวกเนี้ยนะครับเคยพูดหลายๆเทปแล้วเนาะมันคือสารต้านอนุมูลอิสระ นะ
ที่มันก็จะอยู่ในตามผัก5สีที่อาจารย์บอกอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ครับผม อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น
สีแดงไลโคปีน
สีแดงมีไลโคปีนครับผมซึ่งตัวเนี้ยนะครับผมไอตัวไลโคปีนในตัวของแตงโมเนี่ย
ครับผม ครับ
นะครับอย่างที่บอกมันก็จะช่วยเมื่อมันต้านอนุมูลอิสระมันก็จะช่วยไปทำให้ระบบเลือดระบบหลอดเลือดของเราเนี่ยมันเกิดความสะอาดขึ้นเหมือนล้าง
คล่องขึ้น
เหมือนล้าง เหมือนล้างนี่คือตามหลักการของวิทยาศาสตร์
กลับเข้าสู่ชุมทางฮอตโชว์ครับท่านผู้ชมครับผมเมนูสำหรับในวันนี้
ครับ ครับ
นอกจากแตงโม
แตงโมครับ
ที่จะเป็นวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้
วัตถุดิบหลักในวันนี้นะครับผมแตงโมเนี่ยนะพี่เอกเบรกตะกี้พูดไปแล้วว่ามันมีฤทธิ์คือต้านอนุมูลอิสระมันมีความเย็นมันต้านการอักเสบมันลดความร้อนในร่างกาย
คือแตงโมของเรา ครับ ครับ ครับผม
มันช่วยอาการแฮงได้เพราะแฮงมันเกิดจากการที่เราไปกินสารพิษเยอะ
เยอะจนแบบร่างกายขับออกไม่ทัน
มันขับไม่ทันใช่ครับ
มันก็ค้างอยู่ในร่างกาย
ไอ้นี่มันไปช่วยขับออกได้
อ๋อ
นะครับไอ้นี่ไปช่วยขับออกได้นะนี่นะกินตัวนี้
<laughs> อาจารย์บอกใครครับเนี่ย
นะครับผม
มา
นะครับมาครับผม
นอกจากแตงแล้วมีอะไรอีกครับที่เป็นส่วนผสม
นอกจากแตงแล้วนะครับที่เป็นส่วนผสมเราก็จะมีเปปเปอร์มินต์
เปปเปอร์มินต์
นี่ครับผมก็คือสะระแหน่
หรือว่าสะระแหน่
ใช่ครับผมเอามาช่วยแต่งรสแต่งให้มันออกอร่อยขึ้น
อ่าฮะอันนี้เนี่ยคือ จริงๆทางตะวันตกเนี่ยใช้ผสมเครื่องดื่มเยอะมากเลยนะ
แทบจะใช่ครับผม
แต่บ้านเราส่วนใหญ่จะใส่ในยำใส่ในอะไรพวกนี้เนาะ
อ
ช่วยย่อ๋ย
อใช่ครับ
แต่ว่าทางตะวันตกเขาจะใส่ในเครื่องดื่มใส่ในอาหาร
นี่ครับนี่
ซึ่งจะดีมากแตงโม
ครับปกติเขาจะใส่แตงโมใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาก็จะใส่ เปปเปอร์มินต์ไปแต่ง
ครับ
ไม่ได้ใส่แบบไปปั่นนะ
ใส่ไว้ข้างบน
ไว้ข้างบน
สวยๆ
สวยๆถูกต้องครับ
สีมันตัดกันไงเขียวแดงอาจารย์
ใช่ครับนอกจากตัวนี้ยังไม่พอครับเราจะมีตัวช่วยก็คือ
ครับ ยังครับ อะไรครับอาจารย์
อันนี้ครับผม
ฮะ
หาละโพ
โหระพาครับอาจารย์
อ๋อ
ใส่โหระพาด้วยเหรออาจารย์
เอาใส่โหระพาเข้าไปด้วยครับผม
มันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเนี่ย
เราจะใส่โหระพาเข้าไปด้วยครับเพราะอะไรพี่เอกทราบไหมครับผม
ไม่ทราบเลยครับ
ไอตัวโหระพากับตัวสาระแหน่สองตัวเนี่ย มันสาระแหน่ไปช่วยระบบของแตงโมเนี่ยเพราะเวลาเรากินแตงโมมากๆเนี่ยถ้ากินมากไปท้องมันอืดกินแตงโมมันเย็นไง
สะระแหน่ อาจารย์ อืม ครับ
มันเย็นพอกินมากเยอะเกินไปท้องอืด
ครับ
นะครับผมเราเลยจะต้องมีตัวตัด
มีสะระแหน่แล้วก็โหระพา
อันนี้เราเรียกว่า ใช่ครับเอาไปสาระแหน่มัน
ครับ
ป้องกันมันเราเรียกว่าเป็นตัวยาคุม
ครับ อ่า
คุมฤทธิ์ไม่ให้มันเขาเรียก
เย็นจนเกิน
ไม่มันเกิน
ว่าเย็นจนเกิน
ไป
ไป
ไปถูกต้องนี่เป็นหลักการวิธีการทาง
อืม
แพทย์แผนไทย
ครับ
นะครับในการปรุงยาแล้วเอาวิธีการปรุงยาเนี่ยมาใช้ในการปรุงอาหาร
ให้เป็นยา
ครับ
สนใจอยากเรียนไหมครับพี่เอก
อาจารย์ขายคอร์สอีกแล้ว
ผมยิน
สนใจสนใจอาจารย์สนใจ
ดี ที่จะสอนพี่เอกให้ครับไปลงคอร์สได้เลยนะครับผม
ครับครับสนใจครับได้ครับอาจารย์ครับได้ครับ
โอเคครับ ครับและต่อ
ส่วนวัตถุดิบตัวต่อไปครับอาจารย์
ครับผมวัตถุดิบตัวต่อไปนะครับเราจะใช้ในการที่เรียกว่าแต่งรสชูกลิ่นแล้วก็ช่วยในการระบบขับถ่ายด้วยก็คือจุลินทรีย์ครับผมจุลินทรีย์
อืม อ่า
เดี๋ยวมองไม่เห็นเนาะนี่จุลินทรีย์โยเกิร์ตนั่นเอง
โยเกิร์ต
เราใช้โยเกิร์ตนะครับผม
ครับโยเกิร์ตแบบไม่มีน้ำตาลนะ
นะในการ โยเกิร์ตไม่มี
รสดั้งเดิมนะ
โยเกิร์ต 0% ธรรมชาติครับ
ครับผม
แล้วก็
มีตัวไหนครับอาจารย์
สุดท้ายเราจะใช้ตัวนมเปรี้ยวนิดนึงนะครับเพื่อช่วยแต่งรสมันให้มันอร่อย
ครับผมนมเปรี้ยว
นะครับผม นมเปรี้ยวนิดนิดเดียวฮะที่ท่านชอบ
ที่ท่านชอบ แต่ผมว่าเน้นน้ำตาลน้อยๆดีกว่า
น้ำตาลน้อยครับอันนี้น้ำตาลน้อย
เนาะ เอาน้ำตาลน้อยๆไว้ก่อนถ้าท่านจะทำนะครับมีอะไรอีกครับที่เป็นส่วนผสม
ครับผม นอกจากแตงแล้วนะครับที่เป็นส่วนผสมเราก็จะมีเปปเปอร์มินต์
เปปเปอร์มินต์
นี่ครับผมก็คือสาระแหน่
หรือว่าสะระแหน่
ใช่ครับผมเอามาช่วยแต่งรสแต่งให้มันออกอร่อยขึ้น
อ่าฮะอันนี้เนี่ยคือจริงๆทางตะวันตกเนี่ยใช้ผสมเครื่องดื่มเยอะมากเลยนะ
แทบจะใช่ครับผม
แต่บ้านเราส่วนใหญ่จะใส่ในยำใส่ในอะไรพวกนี้เนาะ
อ
ช่วยย่อ๋ย
อใช่ครับ
แต่ว่าทางตะวันตกเขาจะใส่ในเครื่องดื่มใส่ในอาหาร
นี่ครับนี่
ซึ่งจะดีมากแตงโม
ครับปกติเขาจะใส่แตงโมใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาก็จะใส่ เปปเปอร์มินต์ไปแต่ง
ครับ
ไม่ได้ใส่แบบไปปั่นนะ
ใส่ไว้ข้างบน
ไว้ข้างบน
สวยๆ
สวยๆถูกต้องครับ
สีมันตัดกันไงเขียวแดงอาจารย์
ใช่ครับนอกจากตัวนี้ยังไม่พอครับเราจะมีตัวช่วยก็คือ
ครับ ยังครับ อะไรครับอาจารย์
อันนี้ครับผม
ฮะ
หาละโพ
โหระพาครับอาจารย์
อ๋อ
ใส่โหระพาด้วยเหรออาจารย์
เอาใส่โหระพาเข้าไปด้วยครับผม
มันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเนี่ย
เราจะใส่โหระพาเข้าไปด้วยครับเพราะอะไรพี่เอกทราบไหมครับผม
ไม่ทราบเลยครับ
ไอตัวโหระพากับตัวสาระแหน่สองตัวเนี่ย มันสาระแหน่ไปช่วยระบบของแตงโมเนี่ยเพราะเวลาเรากินแตงโมมากๆเนี่ยถ้ากินมากไปท้องมันอืดกินแตงโมมันเย็นไง
สาระแหน่ จาน อืม ครับ
มันเย็นพอกินมากเยอะเกินไปท้องอืด
ครับ
นะครับผมเราเลยจะต้องมีตัวตัด
มีสะระแหน่แล้วก็โหระพา
อันนี้เราเรียกว่าใช่ครับเอาไปสาระแหน่มัน
ครับ
ป้องกันมันเราเรียกว่าเป็นตัวยาคุม
ครับ อ่า
คุมฤทธิ์ไม่ให้มันเขาเรียก
เย็นจนเกิน
ไม่มันเกิน
ว่าเย็นจนเกิน
ไป
ไป
ไปถูกต้องนี่เป็นหลักการวิธีการทาง
อืม
แพทย์แผนไทย
ครับ
นะครับในการปรุงยาแล้วเอาวิธีการปรุงยาเนี่ยมาใช้ในการปรุงอาหาร
ให้เป็นยา
ครับ
สนใจอยากเรียนไหมครับพี่เอก
อาจารย์ขายคอนอีกแล้ว
ผมยิน
สนใจสนใจอาจารย์สนใจ
ดีที่จะสอนพี่เอกให้ครับไปลงคอร์สได้เลยนะครับผม
ครับครับสนใจครับได้ครับอาจารย์ครับได้ครับ
โอเคครับ ครับและต่อ
ส่วนวัตถุดิบตัวต่อไปครับอาจารย์
ครับผมวัตถุดิบตัวต่อไปนะครับเราจะใช้ในการที่เรียกว่าแต่งรสชูกลิ่นแล้วก็ช่วยในการระบบขับถ่ายด้วยก็คือจุลินทรีย์ครับผมจุลินทรีย์
อืม อ่า
เดี๋ยวมองไม่เห็นเนาะนี่จุลินทรีย์โยเกิร์ตนั่นเอง
โยเกิร์ต
เราใช้โยเกิร์ตนะครับผม
ครับโยเกิร์ตแบบไม่มีน้ำตาลนะ
นะในการ โยเกิร์ตไม่มี
รสดั้งเดิมนะ
โยเกิร์ต 0% ธรรมชาติครับ
ครับผม
แล้วก็
มีตัวไหนครับอาจารย์
สุดท้ายเราจะใช้ตัวนมเปรี้ยวนิดนึงนะครับเพื่อช่วยแต่งรสมันให้มันอร่อย
ครับผมนมเปรี้ยว
นะครับผม นมเปรี้ยวนิดนิดเดียวฮะที่ท่านชอบ
ที่ท่านชอบ แต่ผมว่าเน้นน้ำตาลน้อยๆดีกว่า
น้ำตาลน้อยครับอันนี้น้ำตาลน้อย
เนาะ เอาน้ำตาลน้อยๆไว้ก่อนถ้าท่านจะทำนะครับกลับเข้าสู่ชุมทางฮอตโชว์ครับสำหรับเมนูในวันนี้แตงโมแก้แห้ง
ครับผม แตงโม
ใช่ไหมอาจารย์
แตงโมแก้แห้งใช่ครับผมแตงโมแก้แห้งอันเมนูนี้แก้แห้งได้แก้แห้งได้ยังไม่พอครับยังช่วยระบบขับถ่ายที่ดีด้วย
แตงโมแก้แห้งนะอาจารย์นะ อ่ะ ครับ อืม
ครับ
เรียกว่าแตงโมดีท็อกล้างสารพิษในร่างกายของท่าน
ครับผม
ครับวิธีการทำก็คือ
เราเริ่มเลยใช่ไหมครับ
เริ่มเลยครับอาจารย์
เริ่มเลยครับผมโอเคครับอันแรกเราต้องเลือกแตงโมครับผม
ซื้อแตงโมมาก่อน
แตงโมซื้อแตงโมมาก่อนนะครับผม
ฮะ
แล้วเราก็ต้องผ่ามันครับถ้าไม่นั้นเรากินไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าพี่เอกชอบเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้
ครับอาจารย์ โอ้ไม่ต้องครับอาจารย์ครับ
ให้พี่เอกกิน
<laughs> เอาแต่เขียวๆอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
โอเคนั้นเอาเขียวๆนะเดี๋ยวผมผ่าครึ่งก่อนหรือไม่มีเอฟเฟกต์นะตรงนี้ไม่มีเอฟเฟกต์
อ่า
โอ้โห
โอ
อันนี้ก่อน้ วางก่อนนั้นผมขอสักเสี้ยวหนึ่งนะโอเคทีนี้เนี่ยปกติเนี่ยคนจะไม่ชอบกินเม็ด
ครับ ใช่
เนาะเขาจะเขี่ยออกกันแต่จริงๆตัวเม็ดเนี่ยก็มีสรรพคุณที่มากมายหลายอย่างอยู่เนาะ
ครับ เม็ดแตงโมเนี่ยนะอาจารย์
เม็ดแตงโมครับผมเม็ดแตงโมก็มีสรรพคุณอยู่เพราะนั้นในตัวเม็ดของโมมันช่วยถ่ายพยาธิได้ด้วยนะ
เอาล่ะครับ
ถ่ายพยาธิ
โหวันก่อนเพิ่งดูข่าวคนเป็นพยาธิกินพวกซอยจุบ่อยๆอะไรเงี้ย
ทั้งหลาย นะครับ นะครับเพราะนั้นผมขออนุญาตเลยนะ
น่ากลัวมาก เอาเลยครับอาจารย์
หนึ่งชิ้นนะผมหนึ่งชิ้นนี่ผมเอาใจพี่เอกนะเนี่ยผมใส่ไอตัวเขียวๆลงไปด้วยครับผมมันจะได้
เขียวๆเยอะๆใช่ไหม อ๋อจะได้ช่วยเสริม
ช่วยเสริมสมรรถภาพให้พี่เอก
สมัต ครับผม
นะครับผมจัดเลยนะนี่นะครับหนึ่งผมใช้1อันเนี่ยแหละนะครับง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
ครับ ครับอืม
1ชิ้นง่ายๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ผมใส่โหระพาสัก7ใบ2 3 4 5 6ใช้ยอดเลย7นี่โหระพาสัก 7ใบนะครับ
ครับผม โหระพา7ใบ
แล้วใช้ใบสะระแหน่3ใบนะครับ
แล้วก็สะระแหน่สัก 3ใบ
1 2 3โอเคครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่นี่ครับผมเติมจุลินทรีย์
ครับผม ครับ เติมจุลินทรีย์โดยการเติมโยเกิร์ต
นะครับโยเกิร์ตสักประมาณ2ช้อน
ครับ อืม
เรากินกัน2คนไงครับ
อ๋อครับอาจารย์
เลยใช้2 ช้อนโอเคครับคนละช้อน
คนละช้อนถ้ากิน3 คนก็3 ช้อน
กิน 3คน3ช้อนครับผม
โอเค
นะครับแล้วเราก็ ใช้
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวที่เราจะได้เติมรสนะครับหรือแต่งรส
ครับ เติมรส เติมน้ำนิดนึง
ใช่ครับเพราะว่า เติมน้ำนิดนึงถูกต้องครับเพื่อที่เราไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่ลงไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าบางทีความหวานนะครับธรรมชาติอาจจะน้อยนะครับเราเติมตัวเนี้ยความเปรี้ยวแล้วก็มีความหวานเล็กน้อย
อืม ครับ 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 ครับผม
นะครับไม่เยอะนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำตาลน้อยนะครับใส่ลงไปนี
อืม่
นะครับผม
ใส่นมเปรี้ยวลงไปแล้วก็
โอเคใส่น้ำแข็งสักนิดนึง
น้ำแข็งนิดนึง
นะครับเพียงแค่1ก้อน
อ๋อ1ก้อนพอเหรออาจารย์
ครับใช้ 1ก้อนพอแล้วครับผมเพื่อไม่ให้มันเสียสรรพคุณของ
อ๋อ
ตัวของ
ครับ
สารข้างในหรือเอนไซม์ข้างใน
ใส่น้ำแข็งก็คือช่วยลดความร้อนด้วยแล้วก็รักษาสรรพคุณของตัวนี้ไว้ด้วย
ลดความร้อนใช่ครับผม ใช่ครับผม
เสร็จแล้วก็ปั่น
ปั่นเลยครับ
เร่งหน่อยนะอาจารย์นะเร่งรอบนะ
โอเค
กลับเข้าสู่ชุมทางฮอตโชว์ครับกับเมนูแตงโมดีท็อกครับผมที่จะช่วยล้างสารพิษแก้อาการเมาค้างหลังจากเราปั่นเรียบร้อยแล้วก็เทใส่แก้ว
ครับผม
อาจารย์ โอ้ยังมีเหลืออยู่อาจารย์อีฟทานได้นะครับเนี่ยแล้วก็โอ้มีแต่งนิดนึง
แต่งแบบสวยงามนะครับผม
ครับผม
ถ้าเราชอบความเปรี้ยวเราอาจจะบีบน้ำมะนาวเติมลงไปได้นะ
ครับ
นี่โอ้โห
โอ้โหสวยมากอาจารย์ดูสวยดูดีมากเลยอ่ะคือเป็นเมนูที่ทำง่ายเนาะมีประโยชน์
ครับ มีประโยชน์ครับ
อย่างที่อาจารย์บอกช่วยล้างสารพิษ
ล้างสารพิษกระตุ้นระบบขับถ่าย
ครับ
แก้เมาแห้ง
ครับโหเอาตรงๆคือกลิ่นมันอาจจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่กลิ่นมันอาจจะแบบสำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักคือมันจะมีกลิ่นของ
สาระแหน่
สะระแหน่กับโหระพาเข้ามา
ครับ ครับผม
แต่เดี๋ยวผมจะลองชิมรสดูว่าเป็นยังไงรสชาติไม่แย่อาจารย์รสชาติโอเคเลยอ่ะรสชาติดีนะ
ล้างพิษล้างพิษ
หอมแล้วก็หวานนิดๆเปรี้ยวนิดๆแล้วก็มันก็หอมอ่ะหอมหอมเย็นอาจารย์หอมเย็นกลมกล่อม
ผมไม่สนใจใคร
ถามนิดนึง
ครับ
เราควรจะกินปริมาณเท่าไหร่
วันละแก้วก็พอแล้วครับพี่เอ
วันละแก้ว
ครับผมพอมากเกินไปเนี่ย
อืม
มันขับปัสสาวะ
อื
เนาะพอมันขับปัสสาวะมันก็จะทำให้บางทีไตอาจจะทำงานหนักแต่ว่าถ้าสักประมาณแก้วนึงเนี่ยเพื่อที่ล้างคือพวกง่ายๆว่าเราล้างระบบในร่างกาย
ม อือฮึ
วันละแก้วเพียงพอแล้วไม่ได้กินเป็นแบบโอ้โหกินเป็นยาเพราะนั้นมันก็ไม่ไหวเนาะ
อือฮึ ครับก็วันหนึ่งแก้วหนึ่งก็แก้วเต็มนะอาจารย์
นะครับเรา ประมาณแก้วเต็มเนี่ย
ประมาณหนึ่ง
แก้วเต็ม
ครับผม
แก้ว
หนึ่งดีกว่า
กินดีท็อกง่ายๆสักก่อนนอนไม่ดีตอนเช้าโอเค
ควรจะกินตอนเช้า
ถูกต้องครับเพราะเวลาก่อนนอนเนี่ยถ้าเรากินแล้วมันเกิดการขับปัสสาวะเราก็จะตื่นขึ้นมา
อ่า ตื่นมาฉี่บ่อย
ถูกต้องครับผมแต่ถ้าเกิดระหว่างตอนเช้าก่อนเราพอตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บโหเข้าครัวใส่แตงโม
ครับ อืม
จริงเรียกน้ำย่อยด้วยหรือเปล่า
นะครับตอนเช้า ก็จะช่วยขับปัสสาวะกระตุ้นระบบขับถ่าย
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับทำให้ไอ้ที่วันที่ผ่านมาของเราอะนะครับผมล้างออก
ที่มันมีตกค้างอยู่ในลำไส้เนี่ย
ใช่ถูกต้องครับผม
ถ่ายออกในตอนเช้า
ใช่ถูกต้องครับผมเมนูนี้เหมาะสำหรับช่วงเช้าๆ
อ่า ครับ
เหมือนเรากินนมเปรี้ยวเหมือนเรากินโยเกิร์ตช่วงเช้าเพื่อกระตุ้นระบบขับถ่ายกระตุ้นการระบาย
อืมอืม
นะครับแล้วดีสำหรับตอนเมาค้างเลยเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเวลาตื่นขึ้นมา
มันตื่นมาแท้งอ่ะ
มันแห้งไงใช่ครับมันแห้ง
อันนี้ช่วยได้
อันนี้ครับผมรีบไปทำเลยนะครับรีบทำเลยนะ
กินแล้วสดชื่นด้วยนะคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ชุมทางฮอตโชว์ครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเติมสูตรนิดนึงก็คือเติมมะนาวเข้าไปนิดนึง
ลืม อีกนิดนึง บีบนิดนึงเนี่ยให้พี่เอกชิมเรายังมีเหลืออยู่
แล้วลองชิมดูใหม่ว่าจะเป็นยังไงสูตรเพิ่มมะนาวแตงโมดีท็อก
เพิ่มมะนาว ครับ แตงโมดีท็อกถูกต้องครับ
สูตรเพิ่มมะนาว
สูตรเพิ่มมะนาวเขย่านิดนึงนี่
กลิ่นดีขึ้นจริงอาจารย์โอ้ยรสก็อร่อยขึ้นด้วย
โอ้โห
อันนี้อร่อยอร่อยเลยอ่ะอร่อยแบบอร่อยเลย
ครับก็คือเติมมะนาวลงไปนิด
อะไร
นิดเดียว
นึง ใช่ครับถ้าเกิดเราชอบความเปรี้ยวเราก็บีบลงไปในนี้ได้เลย
ครับ
ครับผมก็จะ
เอาละครับ
ช่วยชูรสของน้ำมากขึ้นคือไปตัดความเขียวถ้าเราไม่ชอบ
ความเขียว
ของสะระแหน่กับโหระพา
ของตัวสะระแหน่กับตัวโหระพา
บางคนอาจจะไม่ชอบทานผักอะไรอย่างนี้เนาะเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้อาจารย์สรุปสักนิดนึง
ใช่ครับ ครับผม ครับ
เมนูนี้ทำยังไงมีสรรพคุณอะไรบ้างครับอาจารย์โฉบเฉี่ยวครับ
เมนูนี้คือเมนูแตงโมดีท็อกนะครับผมแตงโมมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มากมายนะครับแล้วก็ช่วยทำให้หลอดเลือดของเราสะอาดนะครับแล้วก็ลดพวก
ครับ
ไขมันต่างๆนะครับเนื่องจากตัวของแตงโมเนี่ยมันมีสรรพคุณหรือมีฤทธิ์ในทางเย็นนะครับเพราะฉะนั้นสรรพคุณที่มีฤทธิ์เย็นก็คือเป็นฤทธิ์ในการต้านการอักเสบต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยขับปัสสาวะอีกทั้งยังช่วยลดอาการเมาค้างได้นะครับเพราะว่ามีคนบอกมาว่าเอ้าจะเอาอะไรมาช่วยเมาค้างตัวนี้แหละครับผมช่วยได้
ครับ
นะครับแต่การรับประทานแตงโมที่มากเกินไปเนี่ยอันที่หนึ่งเนื่องจากมันเป็นยาเย็นนะครับแล้วเป็นผลไม้เย็นมันจะทำให้ท้องอืดได้ง่าย นะครับเนาะเพราะว่าเวลาเย็นเสร็จปุ๊บ
อ๋อ ครับ
มันก็จะไปลดการย่อยต่างๆของเรานะเพราะฉะนั้นเมนูเนี้ยไม่ควรที่จะกินหลังอาหาร
อ๋อ
นะครับพอกินหลังอาหารเสร็จปุ๊บจะทำให้ระบบการย่อยของเราเนี่ยมัน
ท้องอืด
ทำงานได้ไม่ดี
ลดลง นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้ให้กินเป็นออเดิร์ฟหรือกินเป็น welcome drink
อืม
นะครับผมอันนี้จะให้ประสิทธิภาพดีกว่า
อ๋อ อ่า
นะครับเพื่อที่ต้องการอย่างที่บอกถ้าให้ดีก็คือเราใช้อันเนี้ยนะครับตอนช่วงเช้าๆ
ครับ
เรามีวิธีการแก้ฤทธิ์ที่ไม่ให้ท้องอืดมากจนเกินไปก็คือเราใช้โหระพาแล้วก็สะระแหน่
เหมือนกับเติมไฟย่อยเข้าไป
นะครับเข้าไปตัด ถูกต้องครับผมก็ใส่นิดหน่อยพอนะครับผมก็อย่างตะกี้ก็ใช้ประมาณ7 ใบ
อืม ครับ 7 ใบแล้วก็สะระแหน่ 5 ใบ 3ใบ
นะครับ สัก 3 ใบ นะครับถ้าใครไม่ชอบเราก็ลดลงมาได้ใส่สัก3ใบสะระแหน่สัก2ใบก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีความเขียวมากจนเกินไปเรามีกระบวนการวิธีตัดกลิ่นหรือตัดรสด้วยการบีบมะนาวลงไป
ครับ อืม ครับ
นะครับก็จะช่วยทำให้รสชาติของสมูทตี้หรือเครื่องดื่มตัวนี้
อืม
นะครับแตงโมดีท็อกตัวนี้มีความที่เรียกว่าอร่อยขึ้นการแต่งเติมนะครับ
ครับ ที่อร่อยเลย
การแต่งเติมเราก็จะใส่ตัวโยเกิร์ตเข้าไปในการแต่งเติม
ครับ
รสครับอีกทั้งโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ที่ดีนะครับกระตุ้นระบบขับถ่ายเติมความหวานเพิ่มด้วยตัวของนมเปรี้ยวซึ่งเป็นตัวโปรไบโอติกเหมือนกันเป็นตัวโปรไบโอติกเป็นพรีไบโอติกก็คือจุลินทรีย์นั่นแหละนะครับแล้วก็ใช้น้ำตาลของตัวเขาเลยเป็นตัวที่แต่งรสนะครับให้กินได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องเติมแต่งเติมอะไรมากมายนอกจากนี้นะครับผมเพราะว่าจะกลายไปเป็นเพิ่มน้ำตาล
ครับ นิดนึง ครับ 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 เออ
มากเกินไปแล้วจะกลายเป็นผลเสียต่อสุขภาพและไม่ใช่เป็นผลดีแล้วนะครับผมเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างพยายามเอาสิ่งที่เป็นธรรมชาติทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสาระแหน่โหระพาแตงโมนะครับแตงโมก็ปั่นพร้อมเม็ดเลยไม่ต้องไปแกะเม็ดออกนะครับกินแล้วถ่ายพยาธิออกได้อย่างดีอีกนะครับผมนะใครมีพยาธิอยู่ก็
ครับ อืม อืม ครับ อืม โอ้โห ประโยชน์เยอะจริงๆเลย
ถ่ายพยาธิเพราะมันดีท็อกอยู่แล้วเนาะ
ครับครับ
นะครับนะก็ตัว โยเกิร์ตกับนมเปรี้ยวก็ช่วยระบบขับถ่าย
ครับ
นะครับสร้างจุลินทรีย์ที่ดีให้กับลำไส้เมนูนี้แนะนำกินตอนเช้าๆครับตื่นขึ้นมาปุ๊บทำแล้วก็ทานเลยนะครับ
ครับ อืม
ช่วงเช้าเราจะได้กระตุ้นระบบขับถ่ายแล้วก็ถ่ายพิษถ่ายของเสียต่างๆออกมาให้หมดเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวันต่อไป
อ่า เออ <laughs> เริ่มต้นวันใหม่ดีๆแบบแตงโมดีท็อกนะครับผมขับของเสียออกไปก่อนที่สำคัญอย่างที่อาจารย์บอกก็คือไม่แนะนำให้ทานหลังอาหาร
ครับ ครับ
ทานก่อนอาหารจะดีกว่าเพื่อเพิ่
เพิ่ม
มเรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อย
ใช่ครับผม
นะครับผม
ล้างพิษ
ล้างพิษออกไปขับสารพิษออกไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทานอาหารผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเครื่องดื่มที่ทำให้ท่านสดใสในทุกๆวัน
ครับ
<laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์จบเฉียวและอาจารย์อีฟครับผมขอบคุณครับผมมีน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน
ครับผม
and Mineral Water ครับมอบให้อาจารย์จบเฉียวและอาจารย์อีฟครับผม
ขอบคุณครับ
และผลิตภัณฑ์ LED ครับมอบให้อาจารย์จบเฉียวและอาจารย์อีฟท่านผู้ชมนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอย่าลืมส่งคำถามของท่านมาได้ที่
ครับ
LINE แอดนก สีนะครับ @นกเจ็ดสีตามที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็เขียนรายละเอียดมาสักนิดหนึ่งว่าท่านมีโรคประจำตัวอะไรทานยาอะไรประจำอยู่ ลักษณะการทานอาหารในแต่ละวันเป็นยังไงอะไรอายุส่วนสูงน้ำหนัก ขอรายละเอียดสักนิดหนึ่งแล้วเราจะช่วยมาตอบคำถามให้กับท่านทั้งในรายการแล้วก็ตอบส่วนตัวนะครับผมท่านที่มีปัญหาสุขภาพส่งเข้ามาได้เลยครับเรายินดีตอบให้ท่านฟรีนะครับเพราะเราอยากให้ท่านทานอาหารเป็นยาดีกว่าต้องทานยาเป็นอาหารสำหรับวันนี้ชุมทางฮอตโชว์ต้องขอสวัสดีไปก่อนขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านครับ
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์